สวัสดีครับ ผมน้าโรจน์นะครับ ก็วันนี้นะฮะจะมา เรียกว่าอะไรดี มันนานแล้วนะฮะที่ไม่ได้อัปเดตนะฮะอุปกรณ์ตกปลามือสองนะครับคลิปนี้เป็นคันเบ็ดนะฮะเป็นคันเบ็ดมือสอง กับคันที่ เราไป test มาอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ก็มีอยู่ประมาณสัก คันเนี่ย30น่าจะ30กว่าคันนะคลิปนี้อาจจะใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ ก็ เดี๋ยวมาลองดูกันเลยแล้วกันนะ ว่ามี คันแบบไหนบ้างนะฮะสำหรับท่านที่หาอยู่นะฮะเป็นคันตีปลอม คัน jigging คันอัดบึก นะ คัน อัดเก๋ายาวๆสั้นๆอะไรก็แล้วแต่ลองดูแล้วกันนะครับ ลองตามไปด้วยกันเลยอย่าเพิ่งกอหนีไป นะครับ เดี๋ยวมันจะข้ามไปเพราะว่า คลิปนี้อาจจะ เดี๋ยวงัดให้ดูด้วยแล้วกัน งัดให้ดูด้วยแล้วกันนะฮะเดี๋ยวไปทีละคัน คันแรกนะฮะ แต่ผมไม่ได้บอกราคาไว้นะครับคลิปนี้ก็คือ เป็นราคาคร่าวๆที่ผมจะพูดนะครับว่าราคาประมาณเท่าไหร่เท่าไหร่พัน ไม่ถึงหมื่นหรือหมื่นฝ่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ท่านที่ชอบคันไหนนะฮะดูแล้วถูกใจก็ inbox เข้าไปที่หน้าเพจเราเลยนะฮะที่หน้าเพจเลยกดไปตรงคำว่าข้อความส่วน YouTube ก็ไปตาม ID Line ที่ขึ้นไว้ให้แคปภาพไปถามราคาแล้วกันเนาะส่วนคอมเมนต์ข้างล่างนี่ก็ อาจจะไม่ค่อยได้เข้ามาตอบนิดนึงนะฮะยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่ะคันแรกนะครับเป็น spinning 2ท่อน นะครับ นี่ฮะของ Shimano นะฮะ Vertura นะฮะ นะครับเป็น2ท่อนนะฮะต่อแบบนี้นะครับ blank ก็เป็น X Cross เลยนะฮะแล้วก็ตัวนี้จะราคาสูงนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวผมดู weight ก่อนตัวนี้ไม่ได้ Japan นะฮะ กลับไปกลับมา Vertura นะฮะ6ฟุต6นิ้วนะครับ weight 5-12ก็สำหรับคนที่ ชอบหวานหวานนิดนึงนะ กล้องเตี้ยไปหมดมือนี้อ่ะ ก็หวานหวานนิดนึงแบบนี้นะครับ นี่ Vertura นะฮะของใหม่20,000กว่าเยอะเลย นะครับแต่เราขายอยู่10,000กว่าบาทนะครับตัวนี้ เป็นมือสอง เดี๋ยวเราจะวางไงดี เอาวางตรงนี้แล้วกันนะ แล้วไล่ๆไปแล้วกันนะฮะ ใช้เวลานิดนึง อ่ะ มันก็ถูกแพงปนกันไปนะเพราะมันถูกวางรวมอยู่ด้วยกัน อันนี้นะครับเป็น Major Craft นะครับเป็น Major Craft Go Emotion นะครับ spinning นะฮะ paddle ยาง EVA แบบนี้นะครับเป็น spinning ท่อนเดียว นะครับ ตัวนี้ weight ลงไว้ที่ ความยาว6 ฟุต 6นะฮะ weight บอกเป็นอะไรวะ12 20โอ้12 20นี่ก็เป็น weight ช่อนชะโดได้เลยนะ เห็นไหมฮะก็สระอาแน่นอนแหละ weight นี้นะครับ นะฮะ Go Emotion นะครับ อันนี้ราคาไม่แพง นะฮะน่าจะ ประมาณสัก 2,000 กว่าบาทนี่แหละประมาณนี้นะฮะสภาพดีนะฮะคันที่ร้านสภาพดี ทุกตัวนะ อันไหนสภาพไม่ดีจะบอกเลยว่ามันมีตำหนินะครับ ส่วนคันนี้เป็น Evergreen นะครับ เตมูจินนะครับ The Talk Master นะครับด้ามเป็นก๊อกแบบนี้นะครับขาวๆเลยสภาพยังใหม่ปิ๊งอยู่เลยนะฮะ เตมูจินนะครับ เตมูจิน The Talk Master นี่เขา weight เขาจะเป็นโคนแข็งนิดนึง นะครับตัวนี้จะเป็น6 ฟุต 4 weight 8-20นะครับเป็น bait casting นะครับท่อนเดียว ลองดูนะ เตมูจินนะฮะเห็นไหมฮะตรงนี้ก็จะ ก็เล่นช่อนใหญ่เล่นชโดได้ น้ำหนักเบานะครับของ Evergreen เนี่ยนะครับ ใครไม่เคยใช้ Evergreen ลองดูนะครับของใหม่ 20,000 กว่าอยู่แล้วพวกนี้นะครับส่วนคันนี้นะฮะเตมูจินตัวนี้นะฮะ Talk Master นี่ ไม่ถึงหมื่นนะฮะไม่ถึงหมื่นมือสองไม่ถึงหมื่นนะครับ คันนี้เป็นอะไร Graphite Leader นะฮะ Made in Japan อีกแล้ว Graphite Leader Veloz นะฮะ Veloz 6 ฟุต 3นะครับ weight 8-16ก็ weight มาตรฐานเลยตอนนี้6 ฟุต 5 นิ้ว weight 8-16นะครับเป็น bait casting ท่อนเดียวน้ำหนักเบามาก ตัวนี้เป็น Made in Japan นะครับ Graphite Leader Veloz นะฮะ action ประมาณนี้ action นะกดลงไปเลยนะกดเห็น action กดแรงๆเลย ประมาณนี้นะครับ ราคา ไม่ถึงหมื่นอยู่แล้วนะครับ Veloz นะครับ Veloz ก็ประมาณ 6-7 พันประมาณนี้นะครับตัวนี้นะฮะยังไม่ได้ล้างเลยนะฮะลูกค้ามา turn คันเบ็ดอะไรไม่รู้นะฮะ ก็ดูเป็น spinning ท่อนเดียว นะหน้าตาดีทีเดียวเชียว แต่ผมไม่รู้จักหรอกยี่ห้อนี้ นะมีฝั่งเพชรด้วยเอา เข้าไปนะเป็น spinning ท่อนเดียวมันลง weight ไปเท่าไหร่วะเนี่ย ไม่ลงอะไรเลยเอา10 20อ๋อ10 25 spinning 10 25 เมตร 90ก็เท่าไหร่อ่ะ6 3 18
6 ฟุต
ก็
3 ประมาณ
6 ฟุต 3 นิ้วนะ อ่ะลองดู คันนี้ใครเอาก็แคปภาพมาแล้วกัน นะเอาไป600พอ สวยด้วยนะ เอาไป600 600 อ่ะส่วนอันนี้นะครับ Daiwa Crossfire X นะฮะ Daiwa Crossfire X blank ก็ถัก X Cross ไป จนถึงตรงนี้นะถัก X Cross มาจนถึงตรงนี้ นะครับเป็น bait casting ท่อนเดียว นะครับ weight 10 20ความยาว นะฮะ6 ฟุต 6ท่อนเดียว6 ฟุต 6อ่ะมาลองงัดดูเป็น bait ท่อนเดียวนะ Crossfire X นะราคาของใหม่มันไม่ค่อยแพงหรอกตัวเนี้ย นะสภาพยังกิ๊บๆอยู่เลยนะฮะโลโก้ชัดเจนนะครับแบบนี้นะครับ900เอาไป900พอ อันนี้ เหมือนคัน prototype อะไรทักอย่างเลย ของปริ้นนะฮะ โอ้สวยมาก ปริ้น กาแล็กซี่ปริ้นกาแล็กซี่นะฮะเป็นคัน2ท่อนนะปริ้นกาแล็กซี่เป็นคัน2ท่อนต่อกลางแบบนี้นะฮะมีชื่อสวยๆแบบนี้เลย นะครับ คลิปนี้ใช้เวลานานแน่เลย นะฮะ อ้าว6 ฟุต weight 7-20แปลกๆนะ 7-20 6 ฟุต2ท่อน นะครับ
เหนียว
มันเหนียวเนี่ย แบงค์หน้าทางจะอันนี้นะหนูยี่ห้อปริ้นนะฮะ กาแล็กซี่นะฮะ ก็ สนใจเอาไป1,000นะพันเดียว ส่วนอันนี้ คันใหม่ เลยแต่มาอยู่กับกลุ่มมือสองได้ไงวะ
ไม่มีซอง
อ๋อเพราะว่าซองมันหายมั้งสงสัย ไมโครลิสโปรที่เคยเอาไปอัด ปลาเทพาจำได้ไหม นะ ตัวนี้นะครับความยาว6 ฟุต 6 weight 87ท่อนเดียว bait ของใหม่ เจ๋งแล้วไปอัดเทพามาเนี่ยเห็นไหม ราคาของใหม่มันอยู่ประมาณ 1,700 กว่า ก็ไม่มีซองเอาไป 1,500 แล้วกันนะฮะยังใหม่อยู่เป็นของใหม่ นะ อ่ะ หวานหวานมาก Evergreen Kaleido นะฮะ Evergreen Kaleido ตัวนี้นะฮะเป็น Combat Stick นะฮะ ดู weight ก่อน จับหลายคันก็เมาเหมือนกันนะเนี่ย Made in Japan ระบุ weight ไว้ตรงไหนล่ะ นะครับ6 ฟุต 1 นิ้ว weight 3-8 6 ฟุต 1 นิ้ว weight 3-8 spin ท่อนเดียว6 ฟุต 1 นิ้ว weight 3-8 นะ Evergreen Kaleido นะครับ
กลิ่นหวาน
สายหวานสายหวาน หมื่นกว่าบาทอยู่แล้วนะฮะตัวนี้นะครับ ไม่แพงอย่างที่คิดแต่ก็หมื่นกว่าบาทนะ อันนี้คันที่ไป test มาไปยกปลามาที่8 ริ้วนะฮะ2ท่อน A Tacker Z Thunder เอาไป800พอ นะ10 20 2ท่อน เบส ความยาว6 ฟุต 7 นิ้วนะฮะยกปลากระพงมาแล้ว 2-3 โล นะครับ2ท่อนน่าใช้ยังใหม่อยู่นะ น้าโรจน์เบิกไป test มาวันเดียวเอง นะครับ นี่อะไร นี่คันใหม่เซลวอ คันป๊อปก็มีนะคันป๊อปที่แบบว่าแบบนี้ฮะ ผมเหลืออยู่2คันต่อโคนนะฮะ ของเซเว่นซีนะฮะนี่สมัยก่อน คันละ 15,000 นะ คันละ 15,000 นะฮะด้ามเป็นแบบนี้ นะครับยาวประมาณ8 ฟุต 7 ฟุตกว่า8 ฟุตนะฮะ เอาไปป๊อปทะเลนะฮะพวกนี้สนใจมาดูที่ร้านได้ นะครับ ราคา ไม่ถึงหมื่น นะครับ ราคาไม่ถึงหมื่น เดี๋ยวมันมีพวกอัดบึกลงเรืออีกเพียบเลยนะตอนนี้ไล่พวกทีอย่าปลอมก่อน Killer Double O นะฮะแกนคราฟนะครับตัวนี้ผมใช้ออกเขื่อนบ่อยมาก นะครับ ตัวนี้ weight 10 20 12 20 weight 12 20นะ ความยาวก็6 ฟุต 6นี่แหละนะรุ่นนี้แกนคราฟก็จะ มีถ่วงน้ำหนักตรงนี้ด้วย <coughs> เราก็ปรับน้ำหนักตรงตูดมันได้นะครับจะเอา กี่เม็ดนะฮะ1 เม็ด2 เม็ด3 เม็ดนะฮะ เราก็ใส่กลับเข้าไป นะครับตัวนี้ของใหม่ก็อยู่หมื่นกว่าบาทอยู่แล้วนะครับเรามือสองก็อยู่ประมาณแถวแถวหมื่นแหละนะ ตัวนี้นะครับ Killer Double O นะฮะเอาเนี่ยครับ weight ชะโดเลยครับ ผมไปใช้ <laughs> อยู่แทบจะเรียกว่า ทุกครั้งที่ผมไปเขื่อนผมต้องเอามันไปด้วย นะ แต่ถ้า ใครจะเอาไปเลี้ยงดูต่อก็ไป นะครับ ต่อมาเป็น แจ็คออเนโรนะฮะแจ็คออเนโรนี่ก็ นะครับคงรู้จักกันดีหน้าเป็นรูป หมูบ้าไม่ใช่หมาป่า <laughs> แจ็คออเนโรคันท่อนเดียวนะครับ คันท่อนเดียวตัวนี้ความยาว6 ฟุต 10เลย weight 10 16นะฮะก็นุ่มๆหน่อย นุ่มๆหน่อยอะไรประมาณนี้นะฮะ weight กระพงอะไรประมาณนี้แหละพวกนี้ราคาของใหม่เป็นหมื่นเลยนะครับของใหม่รุ่นนี้ แจ็คออเนโรเนี่ยเป็นหมื่นเลย ไม่ใช่เป็นหมื่นนะหมื่นกว่า นะครับ แต่เราขายให้ถูกกว่านั้นเยอะนะครับ ถูกกว่านั้นเยอะ ต่อมาเป็น Graphite Leader Argento เป็นตัว top ของเขาแล้ว Made in Japan เหมือนกัน Argento นะครับ Made in Japan นะฮะพวกนี้เป็นคันคล้ายคัน street นะ มันจะไม่ยาวมากนะครับ ไกด์เป็นไทเทเนียมด้วยนะตัวนี้ นะครับ weight เป็น 0.6-1.5 วัดเป็น PE นะ 0.6-1.5 เป็น weight สายนะครับ ความยาว 6 ฟุตต้นท้วน นะครับ เป็นคัน street นะฮะก็นี่ครับ
แรงดีสั้นแต่ดี
โอ้ สั้นนะฮะแต่ว่ายัดรูยัดทงยัดท่อมุดใต้สะพานมุดใต้ทางด่วนเนี่ยแจ๋วมากเลยคันพวกนี้ เพราะมันไม่เกะกะ นะครับคันของใหม่ก็หมื่นกว่าเยอะเลยนะฮะตัวนี้อาร์เจนโตนะครับ เราขายให้ ไม่ถึงหมื่นนะครับ ไปเป็น Megabass นะครับ Megabass Destroyer ตัวนี้นะครับ เป็น6ฟุต3นิ้ว weight 7-17 ท่อนเดียว นะครับ Megabass นะครับ กับหัวกับหางมั่งนะฮะ นะครับเอมิเนเตอร์นะฮะตัวนี้ โคตรเหนียวอ่ะ ผมบอกเลย <laughs> นะฮะ เหนียวแบบ งัดไปเถอะ Megabass เนี่ย นะฮะเห็นคลิปแม่ชออูไปถูข้างเรือเล่นอ่ะ <laughs> นะฮะอ่ะเตมูจิน Evergreen เตมูจิน The Pantera นะฮะคอสไฟ The Pantera นะฮะ Evergreen นะฮะเตมูจินนะฮะ หายแล้วหลุดมือ ราคาตกเหลือ200อ่ะไม่ใช่6ฟุต2นิ้ว weight 8-16 ท่อนเดียวนะฮะมันก็จะ กระพงกระพงนิดหนึ่งนะอ่ะ แต่ว่า นะครับ คันโคตรใหม่เลยคันนี้นะครับเตมูจินตัวนี้นะไม่ถึงหมื่นนะครับไม่ถึงหมื่น The Pantera นะฮะ มาพอตัว top ของ Megabass บ้าง Megabass Destroyer ตัวนี้เป็น X7 นะฮะ เป็นตัว Limited ด้วยนะครับ ตัวนี้ F3 6ฟุต10นะครับ6ฟุต10 weight โอ้โห weight ลงมาเท่าไหร่วะเนี่ย86จริงเหรอ รหัสเป็น X
เป็นฟ้า
มันเขียนเป็นลายเซ็นไงไอ้รุ่นเนี้ย
อ๋อ
แม่งกูก็อ่านเข้าไป เนี่ยแต่มันสวยมากเลยดู
เกาะสองสี
นะครับ โคตรหล่อ นะ หมื่นกว่าบาทนะครับเอาไป blank นี่เป็นตัวเดียวกับอาร์มนะ blank นี่เป็นตัวเดียวกับอาร์มเลยนะอาร์มที่ขาย30,000กว่า นี่6ฟุต10 weight มันลงมาก็ถูกแหละน่าจะเป็น86แหละ ก็เบ็ดกระพงได้ช่อนได้
จำได้
10,000 กว่าบาท ได้ Megabass ราคาของใหม่20,000นะ อ่ะตัวนี้นะครับเป็น วีกอรู้จักกันดีอยู่แล้วนะฮะ Graphite Leader วีกอ นะครับ วีกอตัวนี้สภาพเหมือนของป้ายแดงเลย Made in Japan นะ ความยาว6 ฟุต 3อ่ะ นะ บางคนบอกมึงก็อ่านยากมึงจะใส่แว่นทำไม พอดีตาผมเจ็บอยู่ยังไม่หายนะ ครับ ออก6 ฟุต 1 6 ฟุต 1นะครับ เบส2-5มันก็จะ UL UL นิดนึงนะครับ UL ก็แบบนี้เลยครับ นี่เลยครับ นี่เห็นไหม นะฮะ Graphite Leader วีกอนะครับ ประมาณหมื่นอะนะประมาณหมื่นแหละ ของใหม่อยากรู้เท่าไหร่กด search เข้าไปก็รู้แล้วนะวีกอนะครับ ต่อมาเป็น Evergreen Kaleido Designo ด้วยนะฮะตัวนี้เป็นดีไซโน ดีไซโนรุ่นก็ใหม่กว่าเขาหน่อย Made in Japan นะครับ ตัวนี้ก็หมื่นกว่าบาทอยู่แล้วนะฮะ12,000นะฮะอยู่ที่หมื่นกว่าบาทอยู่แล้ว6 ฟุต 3 weight 2-6 weight หวานๆเยอะไว้ spinning ใครหา weight หวานๆนี่ได้ของแน่นอน นะครับกดไป นี่นะ ก็เอาไปเล่นกระพงขังอะไรพวกนี้นะครับ เคาะ ยกกระดี่เคาะปักเล็กๆนะฮะ เอาหมดแล้วแผงหนึ่ง เอาแผงนี้ก่อน เอาด้านนี้ก่อน อันนี้อะไรวะ แล้วเมื่อกี้ยาวๆเสียบลงหมดแล้วใช่ไหม เสียบลงหมดแล้ว อันนี้นี่เป็น โอ้ Metalcraft Ever Over Seven นะครับราคา inbox กันเลยครับตัวนี้ของโคตร เทพเลยนะฮะแรงเอคอร์ทั้งลำ นะครับเป็นท่อนเดียวด้วยนะครับความยาวเกิน7 ฟุตแน่นอน นะครับเอาไว้งัด กันชนิดที่เรียกว่าลืมบ้านเลขที่กันไปเลยทีเดียวเชียวนะครับ weight เขาลงไว้12 25แต่ของจริงอ่ะประมาณนู้นอ่ะ ไม่งัดดีกว่า เอาบอกได้เลยว่ามันโหดมาก over 7นะครับไปทำการบ้านมาดูแล้วกัน over 7นะ ต่อไปเป็นคันอัดบึก ลงเล อันนี้จะไม่พูดเยอะเท่าไหร่เพราะว่าส่วนใหญ่สเปคการบ้านรู้กันมาอยู่แล้ว นะครับก็บอกเป็น PE บอกเป็นอะไรนี้แล้วกัน Wyvern 48 spin นะ Wyvern เขาจะ5ฟุต3ใช่ไหม5ฟุต3 weight 48 spinning Wyvern นะ พวกนี้คันครึ่งครึ่งหมื่นไม่แพงหรอก ไม่ไหวกันนะอันนี้ ก็ Wyvern เหมือนกัน
อย่า
5-10โอ้โห 5-10ต้องแบกอีก
หนักก็มี กันจูงควาย
โอ้นะแต่คันพวกนี้เจ๋ง เข้าบึงนี่รู้เรื่องเลยนะปลาเป็น100 โลนี่นะต้องยอมนะ ครับแล้วก็อันนี้เป็น base บ้างที Wyvern base Wyvern base 36 36ก็จะ <coughs> ขนาด36นะ
ดังหน้าแพนี้หงายเงิบ
โอ้ พวกนี้ราคาครึ่งหมื่นไม่แรงมาก นี่ไกด์วน Spiral Guide นะครับ เป็นMariner นะฮะ FC Monster Mariner ตัวนี้ไกด์วน ฟูจิด้วยนะครับ แล้วก็รีซงชีอะไรต่ออะไรของฟูจิหมดเป็น bait casting นะครับ ตัวนี้จะเป็นที่ฮือฮากันนิดนึง5 ฟุตถ้วน max 400 กรัมก็ weight 448นั่นแหละ PE 48 4อย่าเกิน8เพราะงั้นโอ้โห คนจับหรือคนงัดหมดแรงวะเนี่ย ทำคลิปติดกันหลายวัน นะครับ ทีนี้เป็นหมื่นกันมั่ง Jigging Master นะฮะ Jigging Master ตัวนี้เป็น Titanium Evolution Titanium Evolution ก็ตัวใหม่เขาเลยเนี่ยนะครับ นะฮะตรงนี้ก็คันสำเร็จก็จะตีตรงนี้ว่าเป็น Jigging Master นะ ไม่ใช่คันบิวนะฮะPE 13นะตัวนี้นุ่มๆเลย max 150 กรัม นะครับ แต่พวกนี้มันจะสั้นหน่อยนะคัน Jigging Master เนี่ย นะครับ ความยาวก็ ประมาณ5ฟุตนะเนาะ5ฟุต3นิ้วได้ไหม 53S อ่ะนะ 53S ก็5ฟุต3 spin ดู Jigging Master นะ Jigging Master นี่อัดขึ้นมา บอกเลย คันมันเจ๋งนะ อ้าว มาราคาโปรของมือสอง LF Light Jig รุ่นนี้คือรุ่น Static Grip 6ฟุต3นะครับ weight 12 เมตร ท่อนเดียวสวยกริบเลย นะฮะที่ผมเอาไปอัด ไอออกทะเลบ่อยๆ เอาไป jig บ่อยๆเนี่ย LF นี่แหละนะครับ ของใหม่อยู่ประมาณ 8,000 กว่าบาทนะครับ โปรโมชั่นลงมาเหลือประมาณ 6,000 กว่านะที่ร้านนะของใหม่ยังมีอยู่นะฮะ อันนี้ก็บุกเบิกไปทำวิดีโอครั้งเดียวนะ ขายให้ถูกกว่าราคาที่โปรอีก ก็มี Static Grip weight เมื่อกี้12ใช่ไหม อันนี้เป็นซีวิง ซีวิงนะฮะของ LF เหมือนกัน weight 24แข็งขึ้นอีกหน่อย นี่ซีวิง นะซีวิงก็จะนะครับ พอเล่นช่อนใหญ่ได้นะฮะช่อนทะเลนะไม่ใช่ว่าช่อนนี่นั่นนะ ครับ เคยมีคลิปหนึ่งที่เราทำไปแล้วนะฮะที่โปรโมชั่น ของเฉพาะคัน jigging ของ LF อ่ะนะฮะลองกดถังหลอยไปดู นะแล้วก็ Daiwa Seagate 345นะฮะ Daiwa Seagate 1,000 กว่าบาท jigging มี weight 3 weight 4 weight 5เอางัดให้ดู weight หนึ่งแล้วกัน นะฮะ ของใหม่ก็ไม่ถึง 2,000 อยู่แล้วก็ประมาณ 1,900 กว่า
ครับ
อันนี้เราเบิกไปทำวิดีโอมา มีอยู่ 3-4 คันนะฮะ มาเลือกเอานะฮะใหม่ๆทั้งนั้นแหละ ขายให้1,000 กว่าบาทนะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้
เดวิลเวฟ
เดวิลเวฟ อัดบึกลงเลราคาถูก1,000 กว่าบาท นะครับเราก็เบิกไปทำวิดีโอแป๊บเดียวเองนะฮะ พวกนี้ก็มีรีวิวของใหม่ให้ดูอยู่แล้วนะครับ นอกนั้นก็เป็นอะไรอีกอ่ะ
ก็ไลป๊อปแล้วก็ พวกเฟนดิก
อันนี้จะเป็น คัน ที่ผมเอาไปอัด ปลาหมอ มาล่าสุดนะฮะ ที่ผมเอาไป cast ด้วยนะฮะจริงๆมันถูกสร้างขึ้นมาเป็นคัน cast นี่นะ คัน cast กับคัน light pop ซีดฟูจิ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 หมดเลยนะฮะ ต่อโคนแบบนี้นะฮะ ของใหม่ขายอยู่ 2,300 เนาะ
ครับ
ไม่แพงนะรุ่นนี้ อันนี้เราไปเบิกไปทำวิดีโอมานะครับ คัน X Cross ทั้งลำเลย7ฟุต2 P 24ใช้โคตรดีเลยตัวเนี้ยนะอันนี้ก็เป็นคัน test ของเราแล้วก็ลดให้ราคาก็ เหลือไม่ถึง 2,000 ก็แล้วกันนะ นี่เป็นวีกอ เอ้ยวีลอด วีลอดตัวนี้เป็นไซส์ big big ขึ้นมานิดนึงนะ7ฟุต2นะฮะ weight 14 40นะฮะ สำหรับใครที่สายโหดนะฮะ7ฟุต2 14 40โอ้โห เอาละมึง <laughs> สุดยอด ไม่ถึงหมื่นไม่ถึงหมื่น นะ ไอ้พวกนี้ครับคัน big big นั่นน่ะ อันนี้คัน medium เป็นคัน medium Steez นะฮะ ไวลี่นะฮะ Steez ไวลี่ยังใหม่ปิ๊งอยู่เลยนะ ครับ Steez ไวลี่ของเขานี่ก็ weight เขาเหมือนเมื่อกี้แหละ นะแต่มันจะเป็น medium ไงนะความยาวพอกันเลย เนี่ยมันเป็น medium มันก็เลยออกแนวนุ่มๆนิดนึงแต่มันเล่นปลาใหญ่ได้ นะครับเล่นจิบเล่นอะไรพวกเนี้ยเนี่ยพวกนี้มันเป็นคันจิบนะครับ ก็ประมาณหมื่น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 นะหมื่นนิดๆอะไรอย่างเงี้ย Steez นะฮะ อ่ะทีนี้เฟนวิกอิลิเทคตัวนี้นะครับ weight ลงขี้โกงไว้ จริง weight มันแข็งกว่านี้เยอะเลย weight แข็งกว่าที่ลงเยอะเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นมีตัวนี้ไกลทองเห็นไหม
มี
เปลี่ยนมาตัวหนึ่งที่มันไม่ทอง นะครับเฟนวิกตัวนี้ก็ ราคาหมูลงไว้10.7เอง7ฟุต2 10.7จะดู weight มันนะ ผมว่านู่นอ่ะ
สิบยี่
15 30 15 30ต้องมีนะฮะแต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาลง weight ไว้แบบนี้นะครับผมเคยเอาไป อัดปลาใหญ่ๆมาแล้วด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นคัน trolling เนาะ1,000 กว่าบาทของเพน นะไม่มีอะไรมากไม่ต้องงัดเราจะแขนหลุด นะฮะแล้วก็ฮามาชิมีหลาย weight พอระเบิดไปลงเรือไต่ยอดมา นี่ครับฮามาชิ กับ
บาบาซ่า
บาบาซ่าที่เป็น light jig
บาบาซ่าก็
เพราะฉะนั้นคันพวกนี้1,000 กว่าบาทอยู่แล้วนะมันก็จะถูกกว่านั้นลงไปอีก ให้ inbox มาคุยกันแล้วกัน นะฮะบาบาซ่ากับ
ฮามาชิ
ฮามาชินะครับก็เลยไม่ได้เอามา ยัดให้ดูหรอกเพราะมันมีรีวิวของใหม่อยู่แล้วถูกไหม ก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆมือสองมันยังมีอีก มันจะมีเทพของเทพก็มี ซึ่งคงไม่ได้มารีวิวแบบนี้อันนั้นหาเฉพาะกลุ่มแล้วกันที่เขาหาแล้วกันนะครับอันนี้ก็คือเป็นคันระดับกลางถึงบนๆขึ้นมานิดนึงไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนแซวว่าเฮ้ยทำไมน้าโรจน์มึงบ้าว่ามึงขายได้คัน10,000 กว่าบาทอะไรอย่างงี้นะมีนะครับมีมือสองที่มัน ที่ผ่านมาที่ฟังเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหมก็ยังไม่ได้เรียกว่าแพงมากนะฮะแล้วมีคัน demo มีคัน turn จากลูกค้ามาที่เป็นของที่ราคาไม่แรงอยู่แล้วมันก็จะถูกลงไปอีก ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับร้านอุปกรณ์ตกปลาน้าโรจน์นะฮะประชาอุทิศ75ทุ่งครุกรุงเทพ มีอะไรดีๆก็จะมานำเสนอกันบ่อยๆแบบนี้แหละนะครับผ่าน YouTube นะฮะติดต่อเราผ่าน ID Line นะครับเดี๋ยวขึ้นไปให้แล้วนะฮะ ID Line แอด อย่าลืมใส่แอดด้วยนะเดี๋ยวแอดมาไม่ได้นะฮะใส่แอดก่อนแล้วก็ ROJ 575ส่วนร้านเนี่ยเราลงวิดีโอสดไว้เลยเราไม่ได้ลงเป็นลิงก์ไว้ให้เพราะฉะนั้นมันดูผ่าน Facebook ได้เลยอยู่แล้วก็กดลงไปตรงคำว่าข้อความ แล้วแคปภาพนั้นไว้แล้วก็ส่งมาว่าภาพนี้มันเป็นคันอะไร ราคาเท่าไหร่ครับน้าโรจน์อะไรเงี้ยนะเอาสนใจจริงเพราะผมได้บอกราคาคร่าวๆไปแล้ว เพราะว่าถ้าเกิดผมบอกว่าไอ้นี้ประมาณ10,000แต่จะแคปภาพส่งมาว่าผมมีงบ 5,000 ก็ไม่ต้องส่งมานะเพราะว่าเราพูดไปแล้วว่าคันนั้นมันประมาณ10,000ถูกไหมโอเคนะครับก็เดี๋ยวไปก่อนอย่าลืมกดติดตามไปด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากๆเลยสำหรับยอด subscribe ตอนนี้นะฮะแล้วก็ทริปหน้าจะพาไปเที่ยวตกปลาที่ไหน หรือว่าจะมารีวิวอุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่นะครับก็อย่าลืมติดตามไปด้วยส่วนใครที่จะดูรีวิวย้อนหลังอุปกรณ์ 200-300 รายการเนี่ยเรามีเกือบ300 episode แล้วนะฮะ กดย้อนหลังไปดูได้เลยในช่องนี้แหละนะฮะ YouTube ช่อง Roj Fishing นี่แหละนะครับแล้วเดี๋ยววันนี้ ใช้เวลาอัพแป๊บหนึ่งเดี๋ยวคงจะ on แล้วทันท่วงทีไปเลยนะช่วงสงกรานต์นะครับก็ พรุ่งนี้ผมมีไปทำคลิปปลาช่อนด้วยเดี๋ยวจะเอากระดงกระดี่เอาเหยื่ออะไรไป test อีกอย่าลืมกดติดตามนะฮะไม่ได้มีแต่รีวิวแห้งแบบนี้นะคือออกไปรีวิวข้างนอกไปเอาคันเอาอะไรไปใช้กันข้างนอกจริงๆด้วยเลยนะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ